ที่สำคัญของ bitcoin ตรงกับคำสอนของทางศาสนาอิสลามอยู่แล้ว
ในฐานะที่อาจารย์สอนเกี่ยวกับ bitcoin อาจารย์ช่วยแนะนำคนมุสลิมเกี่ยวกับ bitcoin ยังไงบ้างครับผม
โอ้ยากจัง <laughs> ก็ต้องบอกผมไม่ค่อยรู้เรื่องอิสลามมากนะฮะแต่ว่าเราพูดถึง bitcoin เนี่ยหลายคนจะมองว่ามันเป็นอาจจะมองว่าเป็นการพนันเป็นของที่อันตราย เป็นเงินที่เสกขึ้นมา มีความผันผวนสูง แต่จะบอกว่าในความเป็นจริงมันไม่เป็นอย่างนั้นเลยนะครับ bitcoin เนี่ยเป็นเงินที่ไม่สามารถที่จะเสกขึ้นมาได้ เป็นเงินที่จำเป็นที่จะต้องทำงานเพื่อให้ได้มันมา ที่สำคัญที่สุดเลยเนี่ยมันเป็นเงินที่ไม่มีดอกเบี้ย เป็นเงินที่ปราศจากจากหนี้นะครับเป็นเงินที่เป็น commodity เป็นสินค้าที่แท้จริง และที่สำคัญมากกว่านั้นเนี่ยการใช้งาน bitcoin เนี่ยมันมีรูปแบบการใช้งานแบบเขาเรียกมือต่อมือ เท่านั้นคือเราสามารถใช้งาน bitcoin ได้โดยไม่มีตัวกลางนะมันคือเงินที่ปราศจากจากหนี้รับส่งกันเพื่อการค้ากันแบบมือถึงมือนะครับผมว่าอันนี้เนี่ยเป็น property ที่ที่สำคัญของ bitcoin ตรงกับคำสอนของทางศาสนาอิสลามอยู่แล้วด้วย แล้วเรื่องความผันผวนเนี่ยก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งที่หลายครั้งจะมีการถกเถียงกัน แต่ผมมองว่าความผันผวนเนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นจาก bitcoin เป็นหลัก ความผันผวนในโลกนี้ทุกวันเนี่ยเกิดจากการที่ตลอด ห้าสิบ ปีที่ผ่านมาเราเปลี่ยนระบบการเงินของเราให้กลายเป็นระบบการเงินที่ตั้งอยู่บนหนี้และดอกเบี้ย ผมเชื่อว่าอันนี้เป็นหนึ่งในสิ่ง ที่สร้างความเขาเรียกว่าสร้างความหายนะตลอดช่วง ห้าสิบถึงแปดสิบ ปีที่ผ่านมา เมื่อเงินของรัฐบาล เป็นเงินที่สร้างขึ้นจากหนี้ซึ่งเป็นสินค้าและเป็นสินทรัพย์ที่มีดอกเบี้ยอยู่ในตัว ไม่ว่าจะรูปแบบใดก็ตามเนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นคือรัฐบาลมีอำนาจในการพิมพ์มันเท่าไหร่ก็ได้
อืม
สร้างเท่าไหร่ก็ได้เพราะหนี้มันไม่มีราคาในการสร้าง สิ่งที่ตามมาคือความผันผวนของราคาสินค้าและสินทรัพย์ทุกสิ่งทุกอย่าง สิ่งที่ตามมาต่อจากนั้นคือความผันผวนของตัวเงินนั่นเอง เพราะว่าเงินที่เป็นเพียงแค่นโยบายเนี่ยอยู่ดีมันจะผลิตเพิ่ม
อืม
จะลดจำนวน จะมีมูลค่าเพิ่มขึ้นจะลดลง
อืม
เราไม่มีทางที่จะเข้าใจหรือคาดเดาได้
อืม
เราพูดถึงทองคำเรายังรู้ว่ามันผลิตยาก bitcoin เรารู้ว่ามีต้นทุนการผลิตที่ชัดเจนและผลิตเพิ่มได้ยากแต่เงินของรัฐบาลผลิตเท่าไหร่ก็ได้ไอ้นี่แหละ
ใช่
อันนี้ผมว่านี่คือความผันผวนที่แท้จริงที่เราควรจะต้องหลีกเลี่ยง
อืม
เพราะความผันผวนอันนี้ มันเปลี่ยนให้กิจกรรมทางเศรษฐกิจทั้งหมดเนี่ย
อืม
ที่เคยเป็นการค้าขาย เคยเป็นการลงทุน เคยเป็นการทำธุรกิจกลายเป็นการพนันทั้งหมด
อืม
ทุกวันคนทุกคนที่ต้อง ดีลกับค่าเงิน บางคนบอกว่าเราไม่ได้ทำธุรกิจค้าขายต่างประเทศไม่ต้องดีลค่าเงินไม่ใช่เลย เพราะว่าในที่สุดแล้ว supply chain ทั้งหมดมันเกี่ยวข้องกันหมดทั้งโลก
อืม
แล้วในเมื่อโลกทั้งโลกเนี่ยมันมีปัญหาเรื่องค่าเงินที่มันไม่นิ่ง
อืม
มันทำให้เราไม่สามารถวางแผนระยะยาวได้ การทำธุรกิจระยะยาวทั้งหมดกลายเป็นการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชค เราต้องมานั่งเล่นเสี่ยงโชคทายกันว่าเจอโรมพาวเวลจะพูดว่าอะไร
อืม อืม
ประธานเฟดคนนี้จะพูดว่าอะไร
อืม
ผู้ว่าแบงก์ชาติจะพูดว่าอะไร
อืม
นะเหมือนเรามานั่งเล่นบิงโกกันทุกวันตอนเย็น
อืม
ซึ่ง เนี่ยแหละคืออันตรายที่แท้จริงนะผมคิดว่าทางพี่น้องมุสลิม ต้องศึกษาเงินของรัฐอย่างจริงใจ แล้วก็ยกเอาหน้ากากที่ใช้ในการพยายามหลอกว่ามันเป็นของที่ใช้ได้เนี่ยออกไปก่อน
อืม
เราจะได้เห็นโลกจริงๆ
อืม
ครับผม
โอเคขอบคุณมากครับ
ครับ